ฉันสามารถนับเลขได้ เธอจะมานับกับฉันไหม ฉันสามารถนับเลขได้ เธอจะมานับกับฉันไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 10 10 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 20 20 20
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับครูเก๋กันอีกแล้วนะคะครูเก๋ครูประจำชั้นอนุบาล 3/3 นั่นเองค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยคณิตคิดสนุกนั่นเองเด็กๆยังจำได้ไหมคะในสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรไปบ้าง เราลองมาทบทวนกันค่ะ วันที่หนึ่งเลยก็คือตัวเลขในชีวิตประจำวัน 2 คืออะไรคะ รูปร่างรูปทรง 3 คืออะไรคะ ค่าของเงิน 4 คือการวัด 5 คือเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองนะคะในสัปดาห์นี้ครูเก๋จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรม ปฏิทินของเรานั่นเอง เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าตอนอนุบาล 2 เด็กๆเคยทำปฏิทินเพราะว่าเรามาโรงเรียนแต่เช้าเลยเด็กๆต้องมาทำปฏิทินทุกวันเพื่อแสดงว่าเรามาโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เด็กๆเป็นพี่อนุบาล 3 แล้วการทำปฏิทินของเราก็จะไม่เหมือนเดิมนะคะคุณครูมีตัวอย่างปฏิทินมาให้เด็กๆดูนะคะปฏิทินของคุณครูได้ทำให้เด็กๆไปแล้วแจกให้เด็กๆไปแล้วคนละ1เล่มนะคะก่อนอื่นเลยเด็กๆต้องเขียนชื่อตัวเองเด็กชายเด็กหญิงนะคะอยู่ชั้นอะไร นะคะแล้วเรามาดูกันสิคะว่าวิธีการทำปฏิทินของเรานั้นน่ะ จะเป็นแบบไหน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
มาค่ะเด็กๆวันนี้นะคะคุณครูจะพามาเรียนรู้วิธีการทำปฏิทินกันนะคะในเดือนที่เราเริ่มเรียนกัน คือเดือนอะไรกันคะเด็กๆ ใช่ค่ะเดือนมิถุนายนนั่นเองแต่เราเรียนออนไลน์กันใช่ไหมคะเด็กๆงั้นเรามาเริ่มทำปฏิทินในเดือนมิถุนายนกันเลยนะคะ จะเห็นหน้าตาของใบปฏิทินเป็นอย่างนี้นะคะ จะมีทั้งหมด7ช่อง7วันด้วยกัน เริ่มจากนะคะ ช่องที่1ช่องวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ก็คือ สีแดงนั่นเองค่ะแล้วก็เติมสีแดงไปให้เด็กๆนะคะระบายสีช่องนี้วันอาทิตย์สีแดงต่อไปช่องที่2นะคะวันจันทร์วันจันทร์ก็คือสีเหลืองให้เด็กๆระบายสีสีเหลืองไปนะคะ ต่อไปวันที่3วันอังคารสีชมพู ให้เด็กๆระบายสีนะคะช่องที่3เป็น สีชมพู ต่อไปช่องที่4วันพุธสีอะไรคะเด็กๆใช่ค่ะวันพุธนะคะสีเขียวให้เด็กๆระบายสีช่องที่4วันพุธสีเขียวไปนะคะ ช่องตัดไปเลยค่ะช่องที่5วันพฤหัสบดีสีส้ม ให้เด็กๆระบายสีสีส้มไปนะคะ ต่อไปช่องที่6วันศุกร์สีฟ้าให้เด็กๆระบายสีช่องสีฟ้าไปนะคะและช่องสุดท้ายวันเสาร์สีอะไรนะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆวันเสาร์สีม่วงนั่นเองให้เด็กๆระบายสีช่องสุดท้ายวันเสาร์เป็นสีม่วงนะคะ ต่อไปจะเป็นการเริ่มทำปฏิทินกันเลยนะคะ เด็กๆลองไปสังเกตปฏิทินของบ้านตัวเองหรือยังว่า วันที่1มิถุนายนตรงกับวันอะไรคะ ติ๊กต๊อก เก่งมากค่ะเด็กๆวันที่1มิถุนายนที่เป็นวัน แรกนะคะก็คือวันอังคารนั่นเองดังนั้นเราจะใส่วันที่1ตรงกับวันอังคารสีชมพูช่องนี้ใช่ไหมคะ นี่ค่ะใส่เลข1ต่อไปวันที่2พฤหัสวันที่3เด็กๆทำไปเรื่อยๆนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนมิถุนายนก็ จะมีทั้งหมด30วัน วันเสาร์เด็กๆมาโรงเรียนกันไหมคะ วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยเด็กๆมาโรงเรียนกันไหมคะ ใช่ค่ะ ไม่มาเรียนดังนั้นเราก็จะกากบาทนะคะ ตรงช่องวันเสาร์และก็วันอาทิตย์ไปค่ะ ต่อไปวันจันทร์ ก็คือวันที่ 7 อังคารวันที่ 8 ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนเสร็จเลย เมื่อเด็กๆทำปฏิทินเดือนมิถุนายนเสร็จแล้ว ก็จะได้ตัวอย่างแบบนี้นี่เอง เด็กๆอย่าลืมกลับไปทำปฏิทินกันนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆปฏิทินของเราก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เป็นยังไงคะเด็กๆพอจะทำกันได้หรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้ครูเก๋ขอลาไปก่อน แล้วครูเก๋ก็อยากจะขอดูปฏิทินที่เด็กๆทำเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เป็นรูปถ่ายนะคะ หรือเป็นวิดีโอเป็นคลิปน่ารักน่ารักส่งมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ แล้วสำหรับวันนี้ครูเก๋ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ